สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกอ่างช้างน้ำที่อำเภอบ้านบึงนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะไปยังไงบ้างนะครับไปกันครับ สำหรับเส้นทางนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่แยกบ้านสวนนะครับ หรือว่าแยกบายพาส โรงเรียนจันทร์นั่นเองนะครับผม อันนี้นะครับ มีหน้าโรงเรียนจันทร์นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปติดไฟแดงนะครับเพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งนึงนะครับ หลังจากที่เลยแยกไฟแดงโรงเรียนจันทร์มาแล้วนะครับก็วิ่งตรงมานะครับ ตรงมาเรื่อยๆเลยอันนี้จะเป็นแยกไฟแดงตรงทางมอเตอร์เวย์นะครับตรงหนองลีนะครับผมอันนี้ก็วิ่งตรงไปอีกนะครับผม เมื่อเราผ่านไฟแดงแรกมานะครับเดี๋ยวมันจะมีไฟแดงอีกไฟแดงหนึ่งนะครับนี่นะครับแยกไฟแดงนี้นะครับ เราก็วิ่งตรงไปอีกนะครับผม เมื่อเราผ่านไฟแดงสองไฟแดงมาแล้วนะครับเราก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ จนจะถึงบ้านบึงนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีทางที่เป็นสะพานนะครับผมเราต้องขึ้นสะพานไปนะครับ ต้องชิดขวาไว้นะครับเพื่อขึ้นสะพานนะครับผม นี่นะครับ ขึ้นสะพานเลยนะครับ เมื่อเราลงสะพานมานะครับก็วิ่งตรงไปอีกนะครับผมจนจะไปถึงสะพานอีกสะพานหนึ่งนะครับผม สะพานนั้นเราจะต้องชิดซ้ายออกมานะครับเพื่อลอดใต้สะพานนะครับผม มันจะเป็นช่องสำหรับยูเทิร์นนะครับหรือว่ากลับรถนะครับใต้สะพานนะครับเราจะต้องทำการกลับรถใต้สะพานนะครับ เพื่อวิ่งกลับไปอีกทางหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เลี้ยวเลย เมื่อเรากลับรถออกมาแล้วนะครับให้ทำการขี่ชิดซ้ายไว้นะครับผม เพราะ ทางเข้าเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลมากนะครับผม ประมาณสัก ห้าร้อยเมตรนะครับก็จะถึงทางเข้าแล้วนะครับ จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือจะมีปั๊มน้ำมันซ้ายมือนะครับผม ปั๊มยี่ห้อดังนะครับ จะต้องเลยปั๊ม นี้ไปก่อนนะครับ แล้วทางเข้าเนี่ยมันจะอยู่ตรงทางโค้งนะครับผม นี่นะครับเลยปั๊มนี้ไปก่อนนะครับ ตรงนี้อย่าขับรถเร็วนะครับ เพราะใกล้จะถึงทางเข้าแล้วนะครับ จุดทางเข้านะครับ มีจุดสังเกตอยู่นะครับ นี่นะครับ เป็นสุสานสุขสมบูรณ์สองนะครับผม นี่เห็นไหมครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับ เราจะวิ่งผ่านประปาบ้านบึงนะครับผม ตรงนี้นะครับผม แล้วก็วิ่งตรงไปอีกนะครับผม ทางด้านขวามือนะครับ จะเป็นทางเข้าโรงเรียนบ้านห้วยมะไฟนะครับ เราก็วิ่งตรงไปอีกนะครับ วิ่งตรงไปเรื่อยๆเลย เมื่อเราวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอป้ายเตือนสี่แยกนะครับผม ให้เราวิ่งตรงไปอีกนะครับผม ตรงนี้ด้านขวามือจะเป็นศาลเจ้านะครับผม เราวิ่งตรงไปอีกนะครับผม เมื่อเราวิ่งตรงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเจอทางนะครับ มันเป็นทางแยกทางลูกรังเนี่ยเราไม่ต้องสนใจนะครับ เราวิ่งแต่ตามทางคอนกรีตไปอย่างเดียวนะครับผม วิ่งตรงไปเลยครับ เมื่อเราขี่มาสักพักนะครับ จะเจอกับป่าสวนยางนะครับ สองข้างทางเลย ไม่ต้องกลัวนะครับ เราไม่หลงแน่นอนนะครับ จะต้องวิ่งผ่าป่าสวนยางนี้ไปนะครับผมเมื่อมาถึงแยกตรงนี้นะครับผม ไม่ต้องสนใจนะครับ คือเราต้องขี่ไปตามทางอย่างเดียวนะครับผม ถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายนี่เข้าไปตรงเขตสุสานเขานะครับ ให้วิ่งตามเส้นเหลืองไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็นทางโค้งนะครับ ให้ขับขี่อย่างระมัดระวังนะครับผม ตรงนี้โค้งค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวขวาเลยนะครับ อย่าขับเร็วนะครับผม อาจจะหลุดโค้งได้นะครับ แล้วก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตามทางเลย ตรงนี้นะครับ เราก็วิ่งตรงไปอีกนะครับ เมื่อผ่านจุดนี้มานะครับ มันก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ข้างหน้ามีร้านค้าแล้วนะครับ นี่นะครับ มาถึงแล้วนะครับผม เสร็จแล้วเราก็จอดแล้วก็ไปเสียค่าบริการนะครับ แล้วก็สามารถขับรถเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมีที่จอดสำหรับรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็มีที่จอดให้นะครับผม
ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาถึงน้ำตกอ่างช้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้จะมีน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า มันจะมีน้ำเยอะแค่ไหนนะครับ ตอนนี้มันเดือนตุลาคมนะครับ ฝน ยังตกอยู่เนี่ย มันก็จะยังพอมีน้ำให้เล่นบ้างนะครับ โอเคไปดูกันครับ นี่นะครับ ตอนนี้จะร่มรื่นมากนะครับ เพราะว่ายังมีฝนอยู่นะครับ เห็นไหมครับ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ มันก็จะ เงียบแล้วก็ร่มรื่นนะครับผม เก็บของป่า น้ำตกที่นี่มันจะไม่มีทั้งปีนะครับผม มันจะมีแค่ช่วงหน้าฝนเนี่ยแหละครับ นี่เป็นแอ่ง นะครับ น้ำตกไม่ใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะมีต้นมะเดื่อนะครับ ทางด้านล่างมีคนเล่นอยู่นะครับ นี่เป็นทางที่เดินมานะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินเลียบธารน้ำตกนะครับ เป็นธารน้ำตกแบบเล็กๆนะครับผม มินิมอล มีคนมานอนพักผ่อนนะครับ มีห้องน้ำนะครับ น้ำขุ่นแสดงว่า ฝนยังตกอยู่นะครับเมื่อไม่กี่วันนี้เอง นะครับ เหมาะสำหรับ มาเที่ยวแบบ ชิลๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะครับ น้ำป่าไหลหลาก มันก็จะมีเป็นชั้นๆไปนะครับ เดิน ลัดเลาะไปนะครับผม ถ้าเกิดไม่เดินลัดเลาะไปก็ ต้องปีนขึ้นไปนะครับผม ส่วนนี้ผมมาคนเดียวคงไม่ ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าจะขึ้นไปมันก็ต้องมีเพื่อนนะครับเดินลัดเลาะไปได้นะครับ ถ้าเกิดใคร สนใจที่จะมาเที่ยวที่น้ำตกอ่างช้างน้ำนะครับ ก็มาไม่ยากนะครับผม ก็ ทางเข้าหรือว่าจุด ที่จะขับเข้ามาเนี่ยผมจะบอกไว้ในคลิปทั้งหมดแล้วนะครับ ว่าให้มายังไงนะครับ อันนี้ก็ มาวันธรรมดาเนี่ยคน อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าวันหยุดเนี่ยจะมีคนมาหรือเปล่านะครับ บรรยากาศดีมากครับผม ด้านหลังนะมันยังสามารถปีนขึ้นไปได้อีกนะครับ แต่อย่างที่บอกครับวันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ ผมก็เลยจะไม่ขึ้นไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ